ไป เดี๋ยวจะพาหมาไปเดินเล่นกัน ทักเกอร์ alert มากค่ะ <laughs> ไป เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศรอบๆ พาน้องหมาเดินเล่นด้วย นี่ข้างหลัง เดี๋ยวมาไปด้วยนะคะ เป็นคนไปถ่ายวิดีโอให้เรา <laughs> วันอากาศดีๆค่ะวันนี้ หนาว เสาร์อาทิตย์นี้หนาวมาก เดี๋ยวเราจะเดินรอบๆนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เดินไปอ้อมทั้งหมู่บ้าน เพราะว่ามันหนาวแล้วก็ไกลด้วย แต่วันนี้พามาเดินเพราะว่าอยากมาให้ดูบรรยากาศรอบๆ ช่วงนี้ดอกไม้ออกเยอะนะคะ มันจะเข้า spring time แล้ว ดูข้างหลัง ที่เห็นดอกขาวๆตรงนู้นเป็นหน้าบ้านเรานะคะ แต่ตรงนี้เราจะเดิน โอ้หนาวมาก มือเย็นเจี๊ยบเลย เอ้มา
Hello.
<laughs> โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน ดูบ้านแถวนี้ค่ะ ปลูกแบบท่ามกลางต้นไม้เลย สวยเนาะ เนี่ยดูดิ ทุกหลังอะค่ะ ในโซนหมู่บ้านที่โออยู่อะก็คือประมาณนี้เลย แต่มีรถมา ดูค่ะ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยอะค่ะ อากาศหนาวๆเย็นๆวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นBradford pear นะคะ มันเป็นต้นแบบใหญ่ๆมาก แล้วก็มันจะออกดอกช่วงแบบสปริงอะค่ะ กำลังแบบหนาวน้อยลงหมดหนาวอะไรเงี้ย แล้วก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลิ เขาจะออกเต็มต้นเลย ที่บ้านโอก็หน้าบ้านก็จะมีเป็นอุโมงค์เลย เนี่ยค่ะ สวยใช่ไหม แถวนี้ก็จะหลังใหญ่หน่อยนึง นี่บรรยากาศเดินรอบหมู่บ้าน วันนี้วันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าเงียบๆ คนไม่ค่อยออกมาเพราะว่ามันหนาวมากวันนี้ ดูค่ะแต่ละหลัง สวยงามเหมือนที่ดูในหนังเลย ตอนมาอยู่แรกๆนะโอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เวลาที่เห็นแบบต้นไม้ต้นสนสูงๆ แล้วก็มีบ้านอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ย มันเหมือนในหนังฝรั่งที่เคยดู <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าจะมาอยู่ที่นี่ได้ ดูค่ะ สวยมาก นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งซ้ายดูนะคะ เพราะว่าทุกทีเวลาโอเดินโอจะเดินไปฝั่งขวา วันนี้เราจะวนไปดูฝั่งซ้ายดีกว่า เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีดอกไม้สวยเยอะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวโอจะให้ดูดอกนี้ สวยมาก อันนี้เขาเรียกดอกอะไรคะแบบ นี่
Call them.
โอ้สวยมากเลย นี่ต้นใหญ่นะคะนี่ อย่า มีหลายต้น อ๋อมีต้นหนึ่งเรามาดูฝั่งนี้ ดูว่าอันนี้เป็นสีอะไร อ๋ออันนี้ออกจะเป็นสีออกแดงๆกว่านิดนึงนะคะ ดอกใหญ่นะนี่ จริงๆแล้วนะจะให้ดู นี่ค่ะ นี่ สวยมากเลย ที่บ้านเราก็มีหนึ่งต้นค่ะ นี่ดูวิวตรงนี้ค่ะ เป็นสามแยกที่จะไปทางบ้านเรานะคะ โอ้โห บ้านแต่ละหลังคือแบบหลังใหญ่มาก สวยจริงๆ โอ้โห ดูค่ะ มุมนี้ก็สวยนะคะเนี่ย ใกล้ถึงหน้าบ้านเราแล้วค่ะ แต่ละหลังมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ที่นี่ต้องตัดหญ้าให้ดูสวยงามตลอดนะคะ จะปล่อยรกๆไม่ได้เลย เขาจะมีกฎระเบียบของหมู่บ้านเขาอยู่ก็คือ ทุกหลังต้องทำความสะอาดให้ดูเรียบร้อยค่ะ ดูค่ะ อุ้ย มุมนี้ยิ่งสวย ต้นไม้สูงมากนะคะ นู่น โอ้บรรยากาศสดชื่น เหมาะกับออกกำลังกายแบบเดินเล่นทุกเช้าอะไรเงี้ย กำลังจะถึงบ้านเราละ ดูมุมความสวยของต้นแบรดฟอร์ด เขาเรียกว่าต้นแบรดฟอร์ดนะคะ เนี่ยสีขาวเห็นไหม โอ้สวยอ่ะ อันนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้านเรานะคะ สีเขียว นู่นของเราสีเหลืองหลังถัดไป เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่เดี๋ยวจะพาไปดูอุโมงค์ตรงหน้าบ้านเราว่ามันสวยขนาดไหน จริงๆแล้วเนี่ยดอกมันเริ่มร่วงแล้วนะคะ เพราะว่า2 วันวันนี้เสาร์อาทิตย์นี้คือมันหนาวติด-6แล้ว ดอกมันก็เลยร่วงหมดค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูชัดๆ เดี๋ยวโอจะพาไปดูว่าดอกมันเนี่ยมันเหมือนซากุระหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่ต้นใหญ่มากนะที่เห็นเนี่ยดูค่ะ เป็นอุโมงค์เข้าไปข้างล่างเลยค่ะมีรถขับมาปุ๊บเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ทางเข้าบ้านเราเฮ้ let's see เดี๋ยวไปดูอุโมงค์ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ เข้าไปใต้อุโมงค์หูยดอกมันร่วงเยอะแล้วค่ะ ดูดิมันออกใบแล้วอ่ะ นี่อุโมงค์ตรงนี้ที่โอชอบมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ นั่งลงไปปุ๊บมันก็จะเป็นอุโมงค์แบบนี้เลย สวยนะ นี่ ดูค่ะดอกเขาร่วงแล้ววันนั้นโอถ่ายรูปลงยังไม่ร่วงเลยเนี่ย เพราะว่ามันหนาวมากมันก็เลยแบบ ดอกเลยหายเลยเนี่ยค่ะ โอ้จะหมดแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ เห็นบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านที่โออยู่แล้วนะคะ เนี่ย รอบๆ ก็บ้านคนฝรั่งก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เขาชอบอยู่แบบธรรมชาติต้นไม้เยอะๆ เมื่อคืนนี้ตอนที่โอกลับมาโอออกไปกินข้าวข้างนอกกลับมาที่บ้าน มีกวางประมาณ 4-5 ตัว วิ่งข้ามถนนแล้วก็เข้าป่าผ่านหน้าบ้านไป เพราะว่า แถวนี้มันต้นไม้มันเยอะแล้วเขาก็ไม่ค่อยกินกันนะคะ นอกจากมันจะเป็นฤดูล่ากวาง เขาก็จะมีเปิดเป็นฤดูแบบล่ากวางที่ให้ยิงได้แล้วก็เอามากินได้ประมาณนี้ค่ะ โอเคถึงบ้านแล้วค่ะ หอบแหกเลยขนาดเดินนิดเดียว <laughs> ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย โอเคค่ะ เดี๋ยววันหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังอีกนะคะ วันนี้ Have a nice day นะคะ บ๊ายบาย